สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับติ๊กกะโอโฮมสเตย์นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ก็อยู่กับติ๊กกับโอโฮมสเตย์นะคะ ที่จันทบุรีอำเภอขลุงนะคะ แล้วก็อย่างที่เราแบบได้รีวิวไปแล้วนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยลากสายไกลมากจริงๆนะคะพี่เมย์แล้วก็แบบไฟตกเนี่ยเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดสังเกตจากด้านหน้านะคะ เขาจะลากสายไฟแบบตั้งแต่ทางด้านตรงหน้าตรงนู้นเลยนะคะ พี่เมย์ลากมาแบบไกลมากนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลากมาเข้าตรงห้องพักตรงนี้อีกนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยของเราก็จะมีตัวใหญ่นะคะหนึ่งตัวที่ควบคุมนะคะ จะเป็น Servocon นะคะบวกลบ1%แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพามาดูนะคะที่คุณป้าติ๊ดเนี่ยกับคุณลุงโอนะคะที่เขาเอามาควบคุมเฉพาะจุดละกันนะคะพี่เมย์ก็จะเป็นรุ่นสำหรับแอร์นะคะเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยทำการติดตั้งตรงไหนนะคะ แล้วก็ใช้งานเนี่ยแอร์เนี่ยก็ทำงานแบบ
ยังไง
อย่างมี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะประสิทธิภาพนะคะ ลองเข้าไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะแล้วก็ใช้กับแอร์นะคะ
นี่นะคะ
แล้วก็จะเห็นนะคะว่าการทำงานแอร์ก็คือทำงานปกติแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีแขกพักอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะแล้วเครื่องปรับไฟไวมากนะคะขนาดลากสายไกลๆแบบนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะทำงานได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถทำงานได้นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครมีปัญหานะคะพี่เมย์อยากควบคุมเฉพาะจุดเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดใครทำพวกบ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นะคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ
ก็แนะนำนะคะว่าควรที่จะติดตั้งนะคะ ไม่ว่าจะควบคุมแบบทั้งรีสอร์ทเลยก็มีเหมือนกัน หรือว่าอยากที่จะควบคุมแบบเฉพาะแอร์นี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมปรึกษา Drgreen นะคะสามารถที่จะ add ไลน์นะคะ @drgreen ได้เลยค่ะ